เชิญเลยครับ
สักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปีมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปีมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ต่อไปเป็นการถวายเทียนอุปการนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปภาคณะมะกะลังกะโลมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อานุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ อิมัสสมิง สาลายัง อุปการานิ จีวรานิ หิรัญญานิ สัพพีฆปฏิปานิ สัมมาสัมพุทธัสสะ ภูชนะถายะ เอมะ อิมัสมิง สาลายัง อุปการานิ จีวรานิ หิรัญญานิ สัพพีฆปฏิปานิ สัมมาสัมพุทธัสสะ ภูชนะถายะ เทมะ ตติยัมปี อิมัสมิง สาลายัง อุปกาลานิ จีวลานิ หิรัญญานิสถีฆปทีปานิ สัมมาสัมพุทธัสสะ ภูชนะถายะ เทมะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสวัสดีไมตรีสยโส ผู้ข้าขออัญเชิญเทพเท้าจตุโลกบาล กับทั้งวันณจักรวาลพุทธนาคอยู่ฟากฟ้าภายบน สักโกศลตนวิเศษหูแจ้งเหตุสงสารกับทั้งปัญจสิกขมารตนเรียบโลกขอให้มีชัยโศก ผ่านพ้นฝูงหมู่โจรมารกับทั้งยมพิบาลทั้งไทย อยู่ป่าไม้คีรีขออัญเชิญสี่ยอดยิ่งหูแจ้งสิ่งของทาน ตนเคยทะลงปราบมารอยู่เหนือแท่นแก้วน้ำฝนห้วยหดแล้วเป็นนาที ผู้ข้าขอยออัญสุรีกราบไหว้นางนาคไทยธรณีเพื่อว่าฐานะบารมีกายเกิดเป็นพระเลิศโลกา ผู้ข้าขออัญเชิญเทพบุตรเทพดาเจ้าทั้งหลาย อันยายังอยู่ทุกหมู่ไม้ไผ่พระนอมทั่วทั้งจอมเขาและยอมยา จงอยู่ท่าคอยฟังยังคำฟูงข้าทั้งหลาย จะขออาราธนาหองเป่าทุกเทพเท้าเทพากับทั้งเทพยดาทั้งหลาย อันอยู่ในรัตนวงศ์คงเขตประเทศของจักรวาลกับทั้งบาดาลพื้นโลก ขออัญเชิญเทพเท้าจตุโลกบาลผู้นำเอาข่าวสารแก้วไปฮอดฮอ กับพระนรายาดมผู้ถือบัญชีทรงสองแผ่นแผ่นหนึ่งจดใส่แผ่นทองคำแผ่นหนึ่งจดใส่นางบาดำอาถือผู้ใดมีใจมือธรรมจดใส่นางมาดำยอยืน ผู้ใดมีใจชื่นสมบานสร้างสินทานบอกขาด อุทิศอาจวานไปมีใจใส่ศรัทธาตั้งต่อในคุณพระนราทั้งสาม บัญชีงามใส่ไว้ในแผ่นไพ่ทองคำจงนำเอาข่าวสารไปบอกข่าว แก่ท่านเท้าพระอิศวรส่วนกันมาลีลุกกับทั้งนาคพุทธและนาคี กับทั้งแม่นางธรณีผู้ฮักษาประเพณีอันใหญ่กว้าง กับทั้งนางเอกนางเมขลาผู้ฮักษาคงคายาวของฟ้าถึงแก้วหาดยอยง กับทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ คือว่าวิรุณหะวิรุปักขะทกะละทะกุเวนพังพร้อมนอมาคันกับทั้งท้าวเวสสุวรรณตนแก่นกา มาอยู่ท่ายานา มาลาบานหอมหัวเฮากับท่านทั้งเก้าผู้เรืองฤทธิ์ คือว่าพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูเจ้า องค์ทวนเก้าจงเสด็จเข้ามาอย่าซาทุกคนหน้าหมู่เทพา ขออาราธนา ขออาราธนามหาอุปคุตเจ้าตน พระพมานพระผู้บานหูแววตนผ่องแผ้วยอดฤทธีขออัญเชิญพระผู้มีตนองอาจ ผู้อยู่เฝ้าฮักษาราชภูมิฐานวัดวาอารามบ้านเมืองที่นี้เป็นเขา ขออัญเชิญเทพเจ้าทั้งปวงอันอยู่ในกงกว้างมือโลกธาตุจักรวาลทั้งมวล ขออัญเชิญลีลายุรยาถาแก้วออกจากสถานมาปัตตาอนุโมทนา นำฝูงข้าทั้งหลายอัศนัยในมือนี้ยามนี้โดยแก่ข้าเทิน